วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่มีเนื้อที่อยู่ที่ สามร้อย ตารางวาหรือ สาม งานนะคะ ขายในราคาไม่แพงค่ะ ขายยกแปลงที่ สามแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเกดเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนาค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่มีเนื้อที่อยู่ที่ สามร้อย ตารางวาหรือ สาม งานนะคะ ขายในราคาไม่แพงค่ะ ขายยกแปลงที่ สามแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านดอนโก่ยหมู่ที่ สิบ ตำบลสีดา อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็ก ตอนนี้เราก็ได้ หว่านข้าวเอาไว้นะคะ เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ส่วนหน้าแปลงของเรานะคะ ก็ติดกับถนนสาธารณะที่มีความกว้างถึง หก เมตรเลยนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเราก็มีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมตรเลยนะคะ มีความลึกความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เมตรเลยนะคะ เป็นแปลงที่ดินแปลงสวย ที่มีรูป แปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อยู่ห่างจาก หมู่บ้านมาก็เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากไฟฟ้าประปามาก็เพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับวัดบ่อไก่แก้วที่เป็นสถานที่ โบราณนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินของเรา ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสระน้ำใหญ่นะคะ ที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ไร่เลยนะคะ หากใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยแปลงเล็กเนื้อที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติก็ได้นะคะ หรือจะมาทำไร่นาสวนผสม หรือจะมาขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้เช่นกันค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านดอนโก่ยหมู่ที่สิบ ตำบลสีดา อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆค่ะ เจ้าของใจดีในวันโอน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเจ้าของก็ออกให้ค่ะ ห่างจากตัวตำบลสีดา อำเภอสีดา หรือสถานที่สำคัญต่างๆ มาเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรนะคะ ห่างจากจังหวัดนครราชสีมาก็เพียงแค่ แปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาก็เพียงแค่ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หากใครกำลังมองหาที่ดินแปลงสวยแปลงเล็กก็ลองแวะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ เป็นที่ดินที่โฉนดพร้อมโอน ราคาก็ไม่แพงค่ะ เนื้อที่อยู่ที่ สาม งานหรือ สามร้อย ตารางวานะคะ ขายไม่แพงในราคายกแปลงที่ สามแสน บาทเท่านั้นค่ะ หากใครสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า หรือคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ